ไป
จริง
ไปกับพี่น้ำพอกันที่พี่น้ำอยู่ไฟแดงอยู่
อะไรนี่จ้ามีป่นปลาทูไก่จ้าปลาทูทอดตัวละ30ได้ลูก
รีวิวตลาดเช้านะคะ
จ้าจ้า
แค่บาทครับ
เขาแวะตลอด
20 จ้า
20
จ้า
ถ้าส่วนมากเขาจะกินโจ๊กโดมเลยแต่ว่าเขาว่าอยากกิน
แล้วพี่
บ้านๆ
มาซื้อมากมาก
เออพี่นางกว่าสิไปจกดม
อะไรนะ
มันบ่เมนูบ่หลากหลายเนาะ
อืมเขายังไม่ได้
เขาก็ได้จำได้คุยพวกมันก็ได้
เลือกได้
ยังอีกรอบนึงไป ยัง
เอาไม่หาบ่ได้มานำบ่
อันไปกับพี่หญิง
อ๋อ
เจ้าถามว่าเจ้าฟ้าจะไปก่อนโลดพะนะ เจ้าสั่นก็ว่า เอาอยู่บ่นั่ง
นะ
แกงเฮ็ด
ยังเฮ็ดอะไรก่อน
เอาอยู่บ่นั่งซะดอก
หมกหมก
นี่ต้องพูดกินอยู่บ่
เอาถ้าอยากก็เลย
นี่
หมกปลาดุกหมกหมูหมกหวายหมกกล้วย
นี่หมกหวายก็มี เป็นอะไรหมกหวาย
ครับ หมกหมอ
ยำให้เบิ่งแหน่เปียง ยำหมกหม้อให้เบิ่งแหน่ เนี่ย
เป็นยัง
ข้าวกินมาบางเนี้ย
ข้าวหาหมู
อันนี้ไก่นะลูก อันนี้หมูค่ะ
เอาใจบอก
เศร้าหาหมูยังไปจับไก่สั่น
อุ้ยสามชั้นน่ะ
<laughs>
เลือกดีๆ
นั่งเอา จ้า ไม่ต้องใส่เลย ไม่ใส่ติยา
อยากอ้วน
อะไร
วางเลยลูกจ้าข้าวเหนียวไหมคะปลาส้มลูกเลือกเอาเลยค่ะ
มีปลาส้มเลย ปลาส้มพร้อมทานบ่ครับนี่
แม่ลูกกินได้เลยค่ะ
สุกแล้วจ้า
สุกแล้วจ้า
เลี้ยงพนัน
บ่สุกจั่งใดก็เบิดวันศุกร์แล้วมื้อนี้วันศุกร์
อันนี้เอาไม่เอาข้าวเหนียวนะคะ
ไม่ค่ะเท่าไหร่คะ
20ค่ะ
ก็เลยอยากกินแก้วปลาร้าตอนนี้แบบ
20จ้าของแม่
ตอนแน่น่ะ
อันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
ของแม่ไม่ได้สุก20จ้า
นี่ไม่ใช่แบบว่าไม่แต่บอง
แม่นของแม่เฮ็ดสุกยายเราเฮ็ดสุก
อันนี้ส้มยังครับ
อันสีขาวสีขาวหมูลูกสีแดงนะเจ้าเนื้ออันละ10 บาทค่ะ
ไม่เท่าไหร่คะเนี่ย ไม่เท่าไหร่ค่ะ
อันเท่าไหร่ครับส้ม
10 บาทจ้ะเลือกเอาเลยค่ะมาส่งหันละลูก
อืมหิวจ้ะ
ส้ม
เหลือเด้
เนี่ยเอามากินโอ้ยแค่บาทแม่ได้หั่น
110 บาท
บอกกินเบิ่งว่ามันอันหยังบ่นี่หรอก
ผมยังไม่มีอยู่ดี สมเนี่ยก่อน
นั่นเลย ลืมไปว่ามันทอด
เนี่ยลืมบอกข้าวเหนียว
ได้ค่ะ ห่อละ 5 บาท
ขายจังห่อละ5ซ้ำใดห่อละ5เอาสองอันก็ได้
จ่ายเงินไปล่ะอันเนี้ย
มาแล้ว
จ่ายไปแล้วกินของเพิ่นนั่นแหละ
ไปแล้ว
จ่ายแล้วค่ะ
อ๋อ
เรียกที่หอดพยานเลยหลักฐานนะ
รวบ
เนี่ย กล้องจำเนี่ย
ขี้มูกตัวนี้บ่กิน
ขี้มูก <laughs> มันรอยแห้งแผล
มื้อนี้เราตามติดชีวิตหมอลำ
ตามติดครับพี่น้องใครต้องมาฮอดพี่ล่ะใส่ละก้อยกุ้งกินอยู่ไสอะ
เนี่ย
นี่ค่ะ
จะกินเป็นบ่
บ่เป็นจั่งใดแนว
อันนี้ปลาร้าตอนบ่คะนี่
เสีย
ฮะ
แม่นี่ปลาร้าตอนบ่เนี่ย
จะปลาร้าจ้อนลูก
เอาอันนี้กินจั่งใดแม่คือบ่ทันได้ตำ
เพราะท่านเอาไปตำแม่ลูก
บ่มันเฮ็ด
10 บาท ฮะ
เมื่อยน้ำไปอีก
ตลก
เออ
โอ้ย
แม่ตลก
มันหลายอยู่ลาบนกลูก
เอาหนึ่งแล้วค่ะ
จ้า
นกไสล่ะ
นกน้อย
ไม่ไหนมันยังอยู่หั่นแหม
ลาบนกแล้วย่างพ่อโต
เท่าไหร่ค่ะเจ้าปลาร้า
10 บาทลูก
เอาพักให้ลาเนี่ยเพียง
เอาอย่างเท่าใดนี่อย่างเท่าใดนี่แม่
อันนี้20อันนี้ก็20
เอาใช้ เอาพักให้ลาเนี่ยพักกันเนี่ย
ผักหยังล่ะนี่
พัก
ผสม
โหม
ก้อยหอยติแม่
อาย
นี่แต่น่าจุดจัดเนาะ
เอารวมมันยังรับยาระบาย
แต่ตื่นแต่เว้นเท่านั้นมื้อนี่
นั่นล่ะมันยังขับถ่ายดีจั่งบ่อ้วน
มันคนละอย่าง
สองอย่าง40เนาะแม่ เริ่มหลายแล้วเดะ
ขับไทยมันไฟเบิดวะ เพราะละ
ไฟเบอร์จั่งใดไฟเบอร์ก็นำสายไฟนี่ ย่างมาเบิ่งซะก่อนมันมีมากิน
เรื่องอะค่ะ
ก็มีแต่ฝาดเพิ่นคือกัน
ก็กินข้าวจี้ทำไม
ว่านี่ซื้ออยู่ มันคือของนี่
ซื้อมือคือกินข้าวจี้
เพื่อนก็
เนี่ยหามาทายเราบ่โมเมนต์เนี่ย
ว่าในไทยนี่ เบิดแล้วที่นี่ที่ดอกไม้อยู่บ่
หมดไป
เบิดแล้ว
ไป
ได้หยังอีกนะเอาหลามอยู่โหดแนวกิน
เอาล่ะมันสิกินบ่เบิดเบิ่งดู
บ่มีแรงกินแล้วนี่
ได้บักหลาย
เป็นอย่าง
กินจักคนเนี่ย
ผู้เดียว เอ้าผักชีขายจั่งใด
เอาละ5 บาทจ้ะ
เอา20 บาท
เนี่ยไฟเบอร์
ไฟซื่อๆบ่แม่นเบอร์ไฟแช็กตัวนั้น
ไฟแตก
พอผ่านเนี่ย
อ๋อระบบภายนอกแล้วบ่พกพาภายใน
เนี่ยพอผ่าน
เอาอยู่บ่
คุณกับท่าน
ระบบภายนอกบ่มีภายในเดะ ระบบพกพาภายใน
ยิ้มแล้วล่ะ
ไม่โดนแล้ว
ไปยิ้มแล้ว
มันก็สิอิ่มตั่วรวบๆอยู่ มันหวานอยู่บ่
ป้าบ่
ปิ้งปลาแล้วบ่ต้องว่าขายดีเนาะ
ปลายังปลาดุก
ปิ้งปลานิ่น ข้าวผัดบักแตงแซ่บ
เอาเขาคืออันฮอดพร้อมกันดีทั้ง
เมื่อเช้ากินอะไรมากไอ้จอดอุ้ยดักแด้นี่ว่าอยู่อยากกินดักแด้ จักถุงเนี่ยจักบาทเนี่ย
มันได้บอก แต่เสียบ
เนี่ยจะเสีย
ส้มปลา
อุ้ยมันกินบ่เบิดเนี่ย เป็นไงก็ตอน
อยากดี
อยากกระทือ
มันหลายอย่างว่ะ มันสิกินบ่เบิด
จักว่าได้อิหยังแหน่บุ
มองพระเอกโบ้จั่งใดล่ะ
พอแล้วล่ะ
โอ้แต่พ่ออยู่หลาย ถ้าคันข่อยกินได้ขนมมันก็อิ่มเลย
แม่ อิหยังล่ะนี่
ขนมจีน
กินอย่างละสามคำเดี๋ยวจะซื้อหลาย
บ่สิซื้อไปมันแช่ตู้เย็นได้เดะเราก็เวฟยามมื้อเช้ายามตื่นมาเอาอันมี
โอ้ พระเอกไม่ก่อนไมโครเวฟ
เอามีชุดหนึ่งจักบาทครับพี่15
มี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 
<laughs> ยามมื้อเช้า
ตำบักแตงก็เว้านำหมู่อยู่ตั่ว
หอยตื่นเนาะ
แต่คือย่างอ้อมหาโอ้ยลืมๆ เอาโลด มันเป็นแค่ อยู่บาทคักบาทแน่ ไปพอแล้วล่ะ
อ่ะ เพราะอะไรวะ
ร่วมทางบัดนี้
โอเคจ้า
เห็นแต่รถสารคามมาอยู่รถอีสาน
เก็บ
เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง เอ้าเอามาไม่ลานป้าปาหนึ่งดินบ่แม่น
ฮอด
<laughs> ขอบคุณหลายๆจ้าพ่อกันไหมพี่น้อง
ใช่ เอาพ้อกันบัดตื่นนอนพู้นล่ะเรา
เออพ่อกัน บ๊ายบาย
บางทางแหน่ล่ะสิมาพาไปบายอยู่